สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาชำแหละตัวสวิตช์ประตูของ Hitachi ให้ดูกันนะครับ ส่วนใหญ่ของ Hitachi นะครับ ตัวสวิตช์ประตูตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเสียบ่อยนะครับ ลักษณะของเขานะครับ ทำหน้าที่ทั้งเป็นตัวล็อกประตูนะครับ เป็นทั้งสวิตช์ล็อกประตู แล้วก็เป็นตัว เซ็นเซอร์กันถังกระแทกนะครับ ในตัว ใช้ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะ ให้ดูด้านในนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่อาการ error ที่เกี่ยวกับประตูเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ ก็จะเป็นตัวนี้เสียด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเสียจากการใช้งานของผู้ใช้นะครับ สวิตช์ล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ทำการดึง ทำให้สวิตช์หักนะครับ เดือยตัวที่หักจะเป็นเดือยตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ด้านในว่ามันเป็น ลักษณะไหนนะครับ ก็เดี๋ยวดูหลักการทำงานของเขาก่อนก็ได้นะครับ ตัว ก้านยาวๆตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับให้ ถังมากระแทกนะครับ ก็คือโดน โดนตรงนี้นะครับ ตัวสวิตช์ก็จะแตะด้านในนะครับอ่าไม่ได้แตะนะครับ ก็คือจะง้างด้านใน เป็นตัวใช้สำหรับเป็นตัวเซ็นเซอร์ถังกระแทกนะครับ ถังไม่สมดุลผ้าพันกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่วนอีกมุมหนึ่ง จะเป็นเดือยนะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ถ้ามีการปิดประตูนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นประตูนะครับ ไม่ชัดอ่ะ เวลากดลงนะครับ ตัวนี้เดือย โอเคกดลงอย่างนี้นะครับ ตัวเดือยตัวข้างในเนี่ยครับ เวลาปั่นแห้ง มันจะ เวลาปั่นแห้งนะครับ ตัวเดือยตัวนี้จะโผล่ออกมาล็อกประตู ทำให้ประตูเปิดไม่ได้นะครับ ก็บางทีถ้าเราเผลอไปดึง ก็อาจจะหักได้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ เสียนะครับ ที่ผมเปลี่ยนออก เดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้ออกนะ จะได้ไม่เกะกะ จริงๆเวลาถอดไม่ต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ เวลาถอดซ่อมนะครับ หรือจะถอดไม่ให้เกะกะก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ก็จะมีล็อกข้างๆนะครับ อ่า น็อตออกยังเมื่อกี้ อ่า น็อตตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้แหละครับ ก็ออกไปแล้ว ก็มีตัวล็อกข้างๆอยู่ ก็รอบเลยนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าติดกาวไปยัง แงะเบาๆนะครับ อ่า ก็ดึงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ นี่นะ มันดึงได้ ก็มันจะมีตัวนี้ล็อกอยู่ ดึงออกมาแล้วก็เปิดนะครับ เปิดข้างในออกมา โอเค เดินล็อก ตรงนี้ก็จะมีสปริงอยู่นะครับ ระวังหาย ตัวเนี้ยมอเตอร์มันเสียนะครับ ที่ผมเปลี่ยนตัวใหม่ ว่าน้ำมันเข้าเนี่ย มันเป็นคราบอยู่เลย ก็ตัวมอเตอร์มัน จริงๆมันติดเฉยๆหรือว่ามันขาดก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าของผมเปลี่ยนตัวใหม่ก็ อุ้ย ไม่ขาดนะครับ <laughs> ช็อตช็อต หมุนไปช็อตเลยนะครับ ไฟมีไฟ ก็อาจจะแค่ขึ้นสนิมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็สามารถถอดซ่อมได้นะครับ คือใน ในกรณีที่เราซ่อมใช้เองหรือว่าซ่อมให้ลูกค้าก็คุยกับลูกค้านะครับ ก็ซ่อมก็คือซ่อมเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นคนละราคานะครับ ก็ถ้าซ่อมก็คิดราคาให้ถูกลงนะครับ ไม่ต้องไปคิดแพงแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็มีปัญหาอีก แงะให้ดูนะ นี่นะครับ ก็ถ้าถอดไปทำความสะอาดก็ใช้ได้แหละ มันยังไม่ขาดหรอก ตอนนี้หมุนไม่ช็อตแล้วนะ มันอ่านิดๆช็อตนิดๆ เพราะว่ามันเป็นเมื่อกี้มันเฟืองทดอยู่ พอหมุนนิดเดียวมันก็ ก็แรงไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นส่วนมอเตอร์นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นตัวสวิตช์ใช่ลงมันติดเดือยข้างบนเนี่ย ที่สำคัญนะครับ ย้ำนะ ระวังสปริงหายนะครับ ค่อนข้างเล็กนะ ตรงนี้ เอ่อ จะสาธิตยังไง งงตัวเองละ กลับข้าง ตัวเดือยมอเตอร์ นะ มอเตอร์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านบน ถ้ามีการ เนี่ยถ้ามีการหมุนล็อกนะ หมุนล็อกก็คือเดือยดันออกไปนะครับ ตัวสวิตช์ก็จะแตกกัน นี่นะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้จะแตกกันนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าประตูล็อกอยู่นะครับ ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์นั่นแหละ เซ็นเซอร์สวิตช์ ถ้ามอเตอร์ดัน สวิตช์ดันดันเดือยออกไปก็ทำให้สวิตช์แตกกันด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าตัว ตัวเหวี่ยง ตัวถังถังมันเหวี่ยงตัวนี้นะ มันก็จะมา ง้างสวิตช์ตัวนี้นะครับ ให้เปิด ง้างสวิตช์ตัวนี้ให้เปิดนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็น ทำให้รู้ว่าถังเหวี่ยงนะครับ นี่เดี๋ยวใส่ไว้ตรงไหนให้มันเห็น อ่ะมาไอ ตัวการเสียนะครับ ถ้าตัวมอเตอร์ ไม่ขาดนะครับ ตัวนี้เลยผมบอกเลยซ่อมได้ ถ้าตัวมอเตอร์ไม่ขาดนะครับ ซ่อมได้ ถ้าจ่ายไฟไปแล้วมันยังหมุนอยู่นะครับ เฟืองไม่แตกหรือว่าไม่ขาด สามารถซ่อมได้ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ ตัวนี้สองร้อยยี่สิบเลยลอง test จากไฟข้างนอกก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ขาดไม่ช็อตนะ ก็ ควรมี อุปกรณ์ปลั๊กไฟสำหรับ test วงจรนะครับ ก็ลอง หาดูคลิปเก่าของผมนะครับ มีทำไว้ให้อยู่ ก็ลอง test อยู่ ถ้ามันช็อตมันก็ จะปลอดภัยนะครับ มันก็จะไม่ ขาด ฟิวส์ไม่ตัดนะครับ ฟิวส์บ้านไม่ตัด โอเค ตัวนี้ก็ทำความสะอาดไปนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือตัวหน้าสัมผัสเนี่ย มันขึ้นขี้เกลือ ขึ้นคราบนะครับ ก็ถอดมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็อาจจะดัด ดัดเหล็กดัดอ่า เนี่ยดัดเหล็กให้มัน สัมผัสง่ายๆหน่อย ก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้ามันไม่แตกกันมันก็ จับไม่ได้ว่าเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวเดือยอยู่ไหนวะ นี่เดือยตัวนี้ คือตัวนี้มันไม่หลุดบางทีมันไม่หลุดหรอก เดือยตัวนี้นะ มันจะอยู่อย่างนี้แหละครับ คือถ้าหลุดเองมันไม่หลุดหรอก แต่ตอนเราประกอบอะเราชอบประกอบผิดเพราะผมก็เจอบ่อย คือมันประกอบแล้วเดือยตัวเนี้ยมันไม่อยู่ในรูมันอยู่ข้างนอก มันทำให้ใช้งานไม่ได้นะครับทั้งๆที่เราซ่อมเสร็จแล้ว ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัว เนี่ยตัวล็อกประตู คือถ้ามันหักก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ มันก็ไม่ มันไม่มีผลอะไรนะครับตัวนี้ ถ้ามันหักก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ อ่าไอตัวเดือยจะหลุดอ่ะมันจะหลุดตอนที่เรากระชากด้วย เนี่ยเรากระชากประตู พอเรากระชากประตูใช่ไหมตัวนี้มันก็จะง้างขึ้นไง อ้าวข้าง ชากไป บางทีมัน มันก็เด้งนะ ถ้ามันหลวมมันก็เด้งเหรอ ตัวมอเตอร์มันก็จะหลุดหลุดล็อกนะครับตัวเฟือง มอเตอร์ตัวนี้มันสามารถหมุนซ้ายขวาเองได้นะครับถ้ามันหมุนไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วมันตึงมันจะหมุนกลับไขเองอัตโนมัตินะครับ ก็มีอะไร ตัวนี้เมื่อกี้ใช่ไหมถ้ามันถ้ามันหักก็คือตัดออกไปเลยก็ประกอบให้มันอยู่เหมือนเดิมมันก็ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกตัวล็อกอะไรเฉยๆนะครับไม่เกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์ ระบบเซ็นเซอร์จะมีแค่ตัวมอเตอร์ หมุน ตัวมอเตอร์หมุนได้นะครับแล้วก็ตัว เฟืองตัวเนี้ยที่มีเดือย มาหมุนตัวนี้ได้ ล็อกเนี้ย มาหมุนดันเข้าดันออกได้นะครับ ชุดนี้ก็โอเค แล้วก็มาตัว เนี่ย ตัวเนี้ยถ้าไม่ขึ้นขี้เกลือนะ ก็ใช้ได้ เซ็นเซอร์ไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้ ถ้าใครที่ เน้นซ่อมแบบประหยัดนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ มันตอนประกอบมันก็ยากนิดนึง ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ถ้าใส่ผิดมันล็อกมันก็ไม่ลง น็อตตัวเดียว มีน็อตตัวเดียว ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะ ตัวเนี้ย ตัวชุดตัวนี้นะครับ ของ Hitachi ราคาค่อนข้างสูงอยู่ ก็สำหรับเน้นแบบ ประหยัดถูกก็ลองถอดซ่อมดูก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเปลี่ยน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ